คู่ที่สอง ทีมชายหนองบัวประชาสรรค์กับอนุบาลเมยวดี เพิ่งเล่นค่ะเพิ่งเล่นค่ะเซตแรกเซตแรก อาคุณเกอร์เสิร์ฟคุณเกอร์เสิร์ฟชนะชพรก็บนเรือง ก็ฟ้าเลยเกอร์เกอร์ยกฟ้าพันนี่เกอร์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไร
ลูกคอยสิย่านเสียงกรีดด้วยป่ะ
เฮ้ยเธอต้องเกลียดดังกว่าเขานะ เออ อย่ามาอย่ามาอย่าขึ้นมาพี่
ต่อไปหนังเสียงสิคอน
อ่าคุณปั้นเสิร์ฟคุณปั้นเสิร์ฟ
คนสวยเสิร์ฟค่ะ ไปเล
ไปแล้ว
ย
เย้ เสิร์ฟเอสเสิร์ฟเอส
สุดยอดเลย เลิศเลิศลูกสาวแม่เลิศเลิศ
เย้
จะกินแห้งไหลลูกมันสิเมื่อย หัวก็เปียกแค่มัน
ปั้นเสิร์ฟต่อค่ะ น้องวัวกับอนุบาลเมยวดี
อ้วน
คุณปั้นเสิร์ฟต่อคุณปั้นเสิร์ฟต่อ
สี่ลูกลูกที่สี่แล้วค่ะลูกที่สี่
หกต่อหกต่อสามสกอร์หกต่อสาม
โอ้ยตั้งแต่ดีใจ คนสอง
วัดบัว
วัดบัว
เรื่องมาได้ลูกวัดบัวมาแล้ว วัดบัววัดบัว
โอ้ย
เอาเกียร์เสียเกียร์เสียเกียร์ ไปว่าสำนักเกียร์นั่น แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงต้องไปพาลูกสาวเกียร์นะ บอกว่าไปเกียร์ว่ามาเกียร์จะบอกแม่เลี้ยงต้องไปพาสาวๆเกียร์
แต่เราไม่เสียงเลย
แมน
มาเสิร์ฟ
คุณเน็กเป็นคนเสิร์ฟฮะ ธรเทพรันสุดไปแล้ว
มันสิเมื่อยละแคว
เนเสิร์ฟลูกที่สอง
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เห็นพาแรงเขากับลูกเรา
แต่อย่างหัวนะ
คุณเนเสิร์ฟลูกที่สี่
นักกีฬาขี่ไก่โป่ง
สมลงห้าส่งประกวดคุณเนต ไก่ย่างวิเชียรบุร
กระยังเชียงบุรีโพนีทราย
สองตัว ไปชาสารไปแล
สวย้งามมากเย้
ว
มันมันมัน
ทุกคนส่งกำลังแรงใจสู้ๆครับ เย้
เฮ้ย
ต้องไปพาผู้สาวกินนะค่ะ คุณแม่บ่ได้เลยค่ะคุณแม่ ลูกสาวว่ากล้ากินนะคะคุณแม่ต้องไปพากิน ตายแล้วบ้านลูกคอยจะมาปวดแขนหรอวะนี่เสือไปบัน
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนให้กันเสิร์ฟนั่น เนี่ยท้องดีกับเฟรมกับฟิล์มเสิร์ฟเนี่ย ใส่ข่อยแม่ขึ้น โอ้เมื่อยกัน
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว คิดแรงกว่าผู้หญิงเองนะคะ นักกีฬาคิดแรงกว่าคนเชียร์เลย
จากอะไรนะ แมตช์สอง
อนุบาลเมยวดี
แมตช์สอง
อนุบาลเมยวดี ทองดี เฮ้ย เสิร์ฟเอสเลยทองดีเสิร์ฟเอส ทองดีมันเสิร์ฟยังก่อน
เอาไว้เอาไว้เอาอีกเอาตัวลูก
ฮะ ทองดีมันเสิร์ฟยัง
ลืมซื้อเลย ศิลวัฒน์ผลดี
เอ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
เอาไว้เอาไว้ลูก
เฮ้ยครั้งนี้โคตรจะผูกเซี่ยวหายไว้นั่นทอกัน อาเสียมังกรมาแล้ว เจ้าของฉายาเซิร์ฟเกมมาแล้วครับยี่สิบห้าแต้ม โอ้ยถือช่องน้อยเดียวไปว่าเป็นได้แบบนี้เสียมงคล
ออมสินแปดแต้มแล้วนะครับ แปดต่อสิบเจ็ด
เอ้ยตัวอย่างสิ
ถ้าจะเล่นปกติ
เอาเอา เฮ็ดหยังไง
มันเตือนมันเตือน มันเตือนมันเตือนออกไหมบอกไหม
เอาไหมหรือเอาไหมเอาไหม เย้ ใส่ไปเลย
แล้วกวางตุ้งมาแล
เคอร์ฟิวเค้อร์ฟิว
ว ตุ้งตุ้ง อ่า
เย
เย้้ หมดหมดเสียงเกณฑ์เหล่าส้มนั่น
หนองบัวก็มาเต็มนะครับทั้ง สองทีมนะครับชายหญิง เบอร์แปด
เคอร์ฟิว
อนุบาลแมวเมยนะครับได้ยินข่าวว่าจะย้ายมาสังกัดหนองแสงนะครับเบอร์แปด
ถ้าเบิ่งหุ่นคนเนี่ยเขาเลยเบิ่งการเล่นเขาเบิ่งเขาเบิ่งหุ่นคน
เขามงคลเลน
เขาไม่ได้เบิ่งการเล่นเลยเขาเบิ่งหุ่น
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับฝั่ง
จะมาหุ่นดอก หมอแล้วบอกว่าแค่เดือนเดียวก็เล่นเป็น
หนองบัว
ใช่
โอ้ยใจร้อยจะนอกรรมการที่แจ้งให้นะ
มันฝึกได้ เดี๋ยวหน่อยมันฝึกได้
อ้าวมันเป็นหุ่น
บานิด
หุ่นบอลเล่นะเข้าใจ
มันเป็นนักฟุตบอล
หุ่นบอลเออ อันนี้คือโคกคือบอลไม่ใช่
โต๊ะนี้ดูบอลเช็คอยู่นะครับดูโต๊ะอยู่เช็คคะแนนอยู่ดูบอล
มันเล่นบอลหลาย
เล็กโดนมัน
เช็คอยู่
นักฟุตบอลมันสิบ่สูงมันเล่นหลายมันเตี้ย
ใช่ ขานปั่น
อ้าวเจอเสิร์ฟอีกรอบ
อ้าวมันเลย
สกอร์สกอร์
พลิก พลิกเลขสองเลยวิธีจับ เออเป็นเลขสามก็รู้ โอ้ ลูกมันตกคณิตศาสตร์
เกมเลยนะปิดจ็อบเลยนะ
มันตกวิชาคณิตศาสตร์
ไอ้ฟิวเลยนะแม่
โอ้เป็นแห้งเหรอวะเออ ว่างไหน ฟาวแล้วนะครับ
ดี
ไม่ได้แล้ว
โดนเพดานแล้ว จะใช้เท้าส่งบอลนะครับใช้มือ ตามมารยาทนะครับ
เอสเลยนะ
เกมแล้วชนะแล้วค่ะหนึ่งต่อศูนย์เซ
อ่าได้เสร็จแล้วก็กลับ ที่
หนึ่งศูนย์ค่ะหนึ่ง
ค่ายตัวเองนะครับเกมแล้วนะครับเกมแล้ว
เรียนแล้ว
ไปหาโค้ชบอกไงเลย
ดีใจดีใจ
สิบ
ชนะไปแล้วค่ะหนึ่ง
สิบนาที
อ่ามอบให้วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นตอนต้น
ศูนย์
เอาเต้นเลยเต้นเลยสาวสาว โชว์สเต็ปกันเร็ว บ่มีไผจำเขาได้ดอกบ่มีไผหุ่นตะเข้าดอก
เมยวดีเขียนเลย
สระเอมอม้ายอยักษ์ วอแหวน
ใช่ไหม เมยวดี
ใช่ค่ะ โอ้ไปถ่ายรูปโคตรพ่วงขอนะ
ได้อยู่แต่มันมันมาถึง มันมาไกล
ไอ้มันถือไอ้มันถือไอ้แพดไอ้หน่อยแล้วมันถือให้
มาถือไอ้แพกมาเนาะมันจะเป็นไอ้โคกพวงมันมาถือมา
โคตรพ่วงไอ้ถือไอ้แพด
น้องก็ถือไอ้แพกมาบอกว่า
บอกเล็กหน่อยไป บอกไปหน่อยไปหน่อย ไปบอกไปบอกโคตรโคตรพ่วงถือไอ้แพดถ่ายรูปบ้างนี่ นี่นี่เอาเอากล้องแม่โบไป
ใส่
บอกโคตรพ่วงถือไอ้แพด ยอดตะวันตรงสนามก่อน
มามาหูเรียงมากนางลงมันบ่ได้เอามามันชาติของคุณ
มันเอามาอยู่นั่นว่างอยู่หัน
บอก
เซตสองนะครับเซตที่สองคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยนะครับ
เซตสองค่ะเซตสอง
ระหว่างนนทบุรีประชารัฐ
หนองบัวประชาสรรค์กับอนุบาลเมยวดี
ประชาสันค่ะ ยังแขว
หลงหลงหลง
กับน้องคำวิทยานะครับคู่ต่อไป
นั่นอย่างโอ๊ต
หลงในบ้าน หลงหลงตำแหน่งเจ้าของซะเนาะ
ลง ลง
เส้นทางครับอนุบาลเมืองเมยถ้าแพ้ในนัดนี้ก็ยังมีความหวังนะครับนัดต่อไป ชนะได้เข้ารอบ
เกิดเสิร์ฟ
กับบุงเลิศนะฮะ
เลื่อนเลื่อนแล้วก็สิลงตำแหน่งเจ้าของ ออกแล้วนั่น
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะ
บอลออกแล้วนะครับมันเด้งเข้ามา โดนตะข่ายด้านนอก
ว้าวเฮ้ยเจ็บ พายุ อ้ายสุดยอดเลยพายุ ฟิวเล่นแน่ฟิวเล่นแน่
มันก็ฟิวมันซา
บ้าบอกฟิวคุณนะ
โอ้บอกฟิวไง
เรียนโดนเรียนทุกคนมันห่างกันอีกกัน
บอกมันข้างกันเซตแรกอยู่โอ้ยเซตสองไง
ทุกคนเขา อืม ที่สุดน่ารักคนนี้
น้องท่านเขามึงน้องท่านตี
ถ่ายรูปอะไร
มันต้องพันตีบ่
โบโบให้ดี
ตอนไม่ถ่าย
เอามังหันนั่นมินิกับไผ่
ที่นี่ก็
โอ้ โบบางหันมินิกับน้องท่าน
โอ้ หมอนี่มันธรรมดา
ได้มาสองรอบนะ
ส่งเลยซื้อมาจะใส่ลูก
ต่อไหม
มาตรฐานแต่ว่าส่งกีฬาไหม
ฮะ
เธอตวงส่งกีฬาเขา เสือกันไป
หัวเปียกแขลูกสาว
ภาษาแต่มันดันดันมันดัน ก็มามือที่ลีเลยวะ หัวมันเปียกแค่แน่ถึงหัวเลย
โอ้ชีโอ้ชี
เอ้ย โอ้ยเสิร์ฟสวยมาก ตาเขืองตาหางตาความได้ หางตาความได้ยังนี่
โอ้ถ้าเป็นโรงยิมปิดเนี่ยเสียงสนั่นเลยนะน่ะ อันนี้เราเป็นโรงเปิดนะครับ
เออ เอา
ก็เห็นเด็กๆสนุกสนานกันครูก็ดีใจนะครับดีใจ ที่ว่าเรามีความสุข มันได้เล่นซะแล้วล่ะมันได้เล่นซะแล้วล่ะ เล่นแนวมันเออ โอ้ หนองบัวไม่มาผลมาแม่วะ
ได้คำใหม่สนมาแม่รู้จักว่าสนมาแม่
เอ้า
ลงมันกระดอนขึ้นนะครับ
แล้วไปตั้งใจค่ะ เขาจะไปญี่ปุ่นแล้ว
สวัสดีเด็กไม่รู้กติกาไปด้วย
กรรมการเราเป่าเนาะ เอ้า โย่มา
เอาอีกแล้ว
โย่ต้องเล่นลูกที่สองตัว
เข้าท่าแล้ว
มันก็ว่าเปลี่ยนตำแหน่งกันมาเนี่ย
เข้าท่าแล้วเข้าฟุตบอลว่าเข้าท่าแล้วคนนี้ เป็นอย่างระบาดเนี่ยเอา เอาลูกเอา
หยังบันไม่หยัง
หนองบัวเวลานอกนะครับ
โอ้ยจะมาถึงไอ้แม่เหรอ
ฟังหนองบัวขอเวลานอกอนุบาลเมื่อกัน นอกน้ำแหละครับแต่ไม่ได้ขอ โอ้เหลืออีกสองคู่เหมือนเดิมของเขา
มีนี้วอลเล่บอลหนองแสงนวลสว่างพาพายมพ่อหนองทอด
คู่ท้ายแห่งมันเมยวดีอนุบาลเมยกับกลุ่มเลิศนะครับ แย่งกันเขารอบ
พาเด็กหน่อยมาหาประสบการณ์มาหาเหลี่ยมหามวนหัวแซววันหยุดยาว
คู่ต่อไปก็บ้านพี่เมืองน้องหนองคำกับโนนสมบูรณ์
ได้ไปหาแม่หนิงแน่ได้ไปหาแม่หนิงแน่ แม่หนิงมาให้กำลังใจ
อะ
ได้ไปหาแม่หนิงแน่มาให้กำลังใจเออ
อ๋อ นี่นี่นี่ค่ะแม่หนิงแม่หนิงทุ่งกุลาเลเทอร์มาให้กำลังใจลูกๆนะคะ ทุ่งกุลาเลเทอร์กับมาแล้วค่ะ ยกครอบครัวมาเลยถอนเสาเฮือนมาพร้อม
ใต้หลาเนาะ
ใส่ลามาเล่นนะ เฮ้ยเฮ้ยคือมิดแท้กองเชียร์น้องบัวก็มิดแต่แล้วเนี่ย
โอ้ยเสมอแล้ว เอาไม่ตั้งใจตั้งใจ
ไม่หยังบันไม่หยังบัน
เอาไปเอาไปเอาไป ไปทัวร์เหรอเฮ้ย โอ้ กวางตุ้งกวางตุ้ง
มันได้บ่
สวนกลับไปอ่าทำเนตกลับมาเสิร์ฟแล้ว
น้ำไม่ได้นะลูกน้ำจะตีแต้มไปก่อน เดี๋ยว
เฮ้ย
มีคน
ทำเนตเสิร์ฟแล้ว พาราเทพบาลันโสด เสิร์ฟไป โอ้ยเปล่าโพดนะ สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเซตที่สองเซตแรกหนองบัวนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ มาได้ หนองบัวได้หนึ่งแต้ม
เห็นว่าผู้ตัดสินรอก็เสิร์ฟไปให้ผู้ตัดสิน หืม
ถ้าว่าอยู่เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟไหม เออ บอลซึ่งไปยิงเข้าเศร้ากี่แล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย ขอเสียงแหบ สุภกินสอนอาสา สิบสองสิบสองต่อสิบสามแต้มยังไม่หนีห่าง ก็ที่ห้างตอนบัดนี้แหละตอนเขาเจ้าเสิร์ฟเซลไปทัวร์ อาเซียมงคล ชัดชัยปีเจริญหัวดงส่งเข้าประกวด
หนองบัวส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดน้องบัว มาแล้ว
เกมเลยเกมเลย
มาแล้วมาแล้ว เสียมงคลเสิร์ฟลูกที่สองตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบห้าต่อสิบสอง ชัดชัยปีเจริญ เสิร์ฟไป เขาเกิดโดดตบมาได้เลยมาแล้วโอ้ย มันมาโดดตบเต็มเต็มคอเถื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกข่อยตื่นบอกที่เป็นนักสี่
ตื่นเสียงเกียรติเกียรติคมเขาได้ไหมล่ะเชื่อเขาเนี่ยกำลังใจเขา
ตื่นกองเชียร์บ่ลูก
ผู้มีเสียงห้อง
ผู้เสียงแหบ
เอารับรับรับ มาแล้วนั่นมาแล้ว โอ้ เย้ เอาเส้นแรก เจ็บดากเจ็บดาก เจ็บดากมันมาลูกไส้ สุชาติวิชาชัยรับแล้วเด้ อ้าว ได้ครับได้โอ้ยข้าแต่เดี๋ยวเมืองบริหารกล่องไปก็ไม่ค่ะเอาเอาไหม สุชาติเสริมลูกที่สอง ไปแล้ว เด้อ้าวเดี๋ยวมาแล้วนั่นเฮ้ย เอาดีใจแม่เขาบ่ดีใจเด็กคะแนนแม่
หัวเปียกหอดหอด
สุชาติลูกที่สามเหรอสามหรือสี่
เออลูกสาม
สวยเย้ เสิร์ฟเอสเสิร์ฟเอส
ชาเขียวปั่นชาเขียวปั่น
ชาบูชาบู
ชาบูชี
ชาบูเช ไปแล้ว ได้
หาลูกก็เด้อหาลูกก็เด้อ
หาลูกแล้วค่ะสุชาติหาลูกแล้ว
ไอฟิวเล่นน้ำแน่ สวยงามมาก คนเจ็บขาบอก ฮะ จะติดขา โคตรพวงมันจับ
โคตรบวง อาสุชาติเสิร์ฟต่อตอนนี้เปลี่ยนให้พัชราพลเสศรีมาแทนเสียมงคลนะเสียมงคลเจ็บแขน ได้แต้ม
เป็นหยัง
เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบสองต่อสิบสามยังเสิร์ฟได้ต่อเนื่องค่ะ
ลาเป็นหยัง
เซตสองเราเซตสอง ยี่สิบสามแล้ว เจ็บมือเจ็บมือ ยังก็ชาเขียวชาบู
เย้
เย้เซนเซ
เนี่ยไปกินนายย่าง
ปิดเกมได้ลูกปิดจ็อบปิดจ็อบ
แมตช์พอยได้แล้วนี่ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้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 เย้
เยี่ยมเยี่ยม
สองศูนย์สองศูนย์
ครับ จบ
จบเกมแล้วค่ะ
เกมไปนะครับ ปรากฏว่าครับหนองบัว
ผู้ชายแข่งสองชนะสองเลยชนะ
โรงเรียนหนองบัว
บ้านบุงเลิศ กับอนุบาลเมยวดีพรุ่งนี้เจอกันอีก
ประชาสรรค์นะครับเอาชนะ โรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดีนะครับไป
คาดว่าจะได้กลับบ้านมืออื่นก็ได้กลับแล้วค่ะโล่งสองนัดชนะทั้งสองนัดดีใจด้วยพรุ่งนี้เช้าเจอกับผู้หญิงก่อนค่ะค่อยผู้ชายสวัสดีค่ะ
สองต่อศูนย์นะครับ อนุบาลเมืองเมยนะครับก็ไปตัดสินกับบุญเลิศนะครับในคู่สุดท้าย นะครับ